โอเคครับผมนะตอนนี้เราอยู่ในบรรยากาศตัวเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูขนาดตัว map ของเกมนี้กันนะครับว่า map มีขนาดใหญ่แค่ไหนเนาะ นี่ครับมันก็จะเป็น map แบบนี้เนาะมีร้านขายของต่างๆนะครับนี่เป็นเมือง ภาพกราฟิกมันจะเป็นสไตล์พิกเซลนะครับ มีอะไรอยู่ในนี้เหรอ โอเค เฮ้ยเมื่อกี้รูปมือมันขึ้นตรงไหนอะไรนี่ เดี๋ยวเราออกไปข้างนอกก่อน เปิดประตูไปครับ นี่มีเพื่อนมาหา คุยกับเขาได้นะครับเราสามารถกด skip ได้นะ โอเค เข้ามาด้านในก่อน เดี๋ยว นี่ เอารับไม่ได้เหรอ สำหรับเพื่อนๆพี่ๆท่านใดสนใจเกมมือถือแนะนำร้านนี้เลยยาดาเกมเซ็นเตอร์ถูกและดีเปิดให้บริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยมีเกมมากมายไม่ว่าจะเป็น Arknights Call of Duty Mobile Tower of Fantasy Honkai Impact หรือแม้กระทั่งเกมใหม่ Metal Slug Awakening และเกมอื่นๆอีกมากมายที่นี่เลยยาดาเกมเซ็นเตอร์ อ่ะเดี๋ยวเราวิ่งไปนะครับ จริงๆมันอยู่ด้านนอกนะไอจุดนะครับเราดูจุด mark ที่ตัว map ได้นะตอนแรกคิดว่ามันอยู่ในบ้านท่านผู้ชม กราฟิกมันจะเป็นกราฟิกสไตล์ Minecraft เลยนะครับผมเป็นพิกเซลพิกเซลแบบนี้นะมันคล้ายๆ Dude Thief War นะผมจำไม่ผิดนะเออรูปแบบก็เล่นประมาณนั้นเลยนะครับแต่เกมนี้เป็นเกมใหม่นะ ตัวระบบก็ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงกันบ้าง อ้าว มาแล้ว
What the fuck, man?
<laughs> เฮ้ย เกมมันเอาเอฟเฟกต์หรือว่าเอามีมดังๆนี่แบบ ฮาๆมาใส่แล้วไอ้ชาวบ้านนี่แบบเดี๋ยวลองสะกิดเขาดิ เอา สะกิดเขาก็เฉยๆนะ เดี๋ยวเราต้องวิ่งไปตรงนู้นนะครับ มันยังตามเราอยู่เลยอะมาถึงแล้วนะครับ อ่าตัวนี้เขาให้เรามาทำอ่ารับจ็อบนั่นเองคุณผู้ชมครับ เป็นพนักงานอ่าขับแท็กซี่เนาะคันนู้นไม่ใช่คันนั้น โอเค นี่ มาถึงก็ได้จ็อบเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะขับไปรับผู้คนกันนะครับหรือว่าผู้โดยสารเนาะ น่าจะต้องไปตามอ่า จุดเหลืองๆหรือเปล่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่ไงจุดแบบนี้ไงนี่ครับรับผู้โดยสารแค่สามคนเนาะไปส่ง มาแล้ว เฮ้ยกระโดดขึ้นแบบอย่างโหดอะ แล้วต้องไปส่งตรงที่จุดเขียวๆนะ อ๋อมันมี เขาเรียกอะไรลูกศรแนะนำอยู่นะครับ ไปครับ ตรงไปเลย มันเป็นทางลัดที่แบบเร็วที่สุดนะครับ ลูกค้าจะได้ประทับใจ <laughs> ลูกค้าจะได้ประทับใจในการส่งนะ ไอ้ดิฟ นี่ นั่งแท็กซี่คันนี้นะ มีดิฟฟรี เฮ้ย ดิฟได้ตังค์ด้วยเหรอ นี่ครับ จุดที่ส่งกัน อยู่ตรงนี้เอง โอเค นี่ครับ จุดรับอยู่ใกล้ๆเลย แล้วไปชน แล้วไปชนเขา แล้วมันมา มันมากวนเราด้วยนะ นี่ มันต่อยเราที่ดูแล้วกัน ไป เบียดเลย โอ้โห ได้เงินหรือว่าลบติดลบอะไรนี่ ชนไปเลย ไม่สนใจนะครับ ว้าว <laughs> ผู้โดยสารจะด่าเราไหมเนี่ย แล้วขับอลังการเวอร์ โอเคครับ ถึงที่หมายโดยปลอดภัย โอเค หาลูกค้าอีกคนนะ คนสุดท้ายนะ เดี๋ยวลูกค้าอยู่ไหนเอ่ย ตำรวจมา ใจเย็นลูกพี่ติดดาวด้วยนะ มีติดดาวด้วยนะ แต่เราทำงานอยู่ไง เรายังไม่อยากไป กวนเขานะครับ โดดออกมาดิพี่ เออ ขึ้นแล้ว ตำรวจมา ตำรวจมา แต่ไม่เป็นไรครับ ไป ว้าว <laughs> อะไรวะเนี่ย สุดจัดเลย นี่ ลูกค้าคงดีใจเนาะ ได้เล่นเหมือนเล่น อ่า สวนสนุกอะไรแบบนี้นะครับ นี่ เรียบร้อยนะครับ เราก็ผ่านภารกิจแท็กซี่เรียบร้อยแล้วเนาะ อ่า เราไปรับอันอื่นเลยนะครับ เอ้า เรามาส่งเขาแล้วเราไปแบบสะกิดเขานะ เขาก็มังกวนเราใช่ไหม เอาเฮ้ย โอเค มาถึงแล้วนะครับ เอา โอเค มาคุยกับเขากัน เราไปทำภารกิจเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ นี่ เอาดิ ใช้ไปทำอะไรไม่รู้นะครับ ต่อมานะครับ ภารกิจต่อมาเขาจะให้เราเป็นพนักงานส่งพิซซ่าหรือเปล่าเอ่ย หรือว่ามาทำร้านอาหารตัวนี้ เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในก่อน ตอนนี้กลางคืน แมทตกใจหน้าไอ้เจ๊เมื่อกี้ โอเค นี่มาแล้วถาดเขียวมา นี่ ตอนนี้เราทำแบบรวดเร็วแล้วนะครับ เพราะว่าเมื่อกี้เขาเรียกอะไร ไม่รู้นะ เราไม่รู้ ว่าต้องทำแบบนี้ไง โอเค แล้วก็พิซซ่าไปเข้าเตานะครับ เมื่อกี้ผมจะเอาไปส่งเลยนะ <laughs> โอเค เตรียมเอาขึ้นนะ เตรียมเอาขึ้นนะครับ โอเค เรียบร้อยครับ มาวางตัวนี้ก่อน นี่ครับ ไปเสิร์ฟ ไปเสิร์ฟ หลบหน่อยเจ๊ โอเค หนึ่ง job แต่การควบคุมเกมเนี้ยมันค่อนข้างยากหน่อยนะ แล้วรออันถัดไปนี่ครับ ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เข้าเตานะ เมื่อกี้เราทำเสร็จเรียบร้อยแล้วแม่งเราหมดเวลาด้วย แล้วเราก็จะเอาไปส่งเลย <laughs> ฮาจัดเลย เฮ้ย เกมนี้ก็มีอะไรให้ทำเยอะเหมือนกันนะเนี่ย อ่า ไปไหนแล้วล่ะ ปลาปลา เรียบร้อย หลังจากนั้น อ่า อันนี้ อันนี้ โอเค เอาไปเข้าเตาครับ เข้ายากเข้าเย็นนะ รอครับ เอาแค่สีเขียวนะ ถึงสีเขียวเราก็พอนะครับ มันจะ perfect มากเลย นี่ พอดีครับ ค่อนข้าง perfect นะ เอาเฮ้ย หล่นลงไปแล้วไม่เป็นไร ลูกค้าไม่รู้หรอก เอาไปส่ง <laughs> หาจัด เอาเฮ้ย มันจับมาแล้วไอ้พิซซ่าไปไหนแล้วล่ะ อ๋อนี่ไง เนี่ยท่านผู้ชมควบคุมยากตอนนี้แหละ ไปไหนแล้วล่ะ หายไปแล้วอยู่นี่ อยู่นี่ คือมันติดไง โอเค ประมาณนี้แล้วกันท่านผู้ชมครับ เกมนี้ก็เป็นอีกเกมนึงที่น่าสนใจนี่ครับ สามารถทำอาชีพต่างๆได้นะ ไม่ว่าจะเป็นพนักงานส่งพิซซ่า แล้วก็เดี๋ยวน่าจะมีร้านอื่นๆนะครับ ร้านสะดวกซื้อไม่แน่ใจว่าทำได้หรือเปล่า บาร์อะไรแบบนี้นะครับ มีซูเปอร์มาร์เก็ต เฮ้ย น่าสนใจอยู่นะ เป็นเกมเล่นคนเดียวนะครับ เป็นแนวพวก จี ที เอ นะ มีการติดดงติดดาวด้วย แล้วก็เกมนี้นะครับ มันฮาตรงที่แบบเขาเอามีมดังๆมาใส่นะ นี่ก็มีรถแบบนี้ด้วย วันนี้ก็น่าจะฝากท่านผู้ชมไว้เพียงเท่านี้แล้วกัน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ